มันแข็งนะทุกคนเลยคุณนะ กับกาบอยู่เลย แมนลงก็ทุกคนเลยนี่ แมนลงเลย พวกกับกาบอยู่ลายเลยพวกมันมีโต๊ะเขามีแมนนะ
เมนเป็นงานี่นะ
อืมลาวลงโลด
มันเป็นเมนเป็นงา
นี่ตัวนี้ ว่าหลายเลยเอาเฮ้ย นี่นี่นี่ เจ๊กโตนี่ สี่ห้าโตกระป้าโต นี่เห็นไหมนี่
เด้อ โคนึงบอก
อืม
นี่ตัว เหนียวเสมอนะ
ตัวลายมันแข็งนะทุกคน นี่หนูตัวนึงทุกคนเลย นี่ หนูตัวขาวกินกาเฮา ปลาตัว คือยังตัวนึงในสองเลยทุกคนเลย โอ้ถือว่าได้ดูสอง อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมสบายดีตอนแรกๆมื้อนี้กะ ตอนแรกมื้อนี้กะเฮาก็ได้นอนนาทุกคนเลยตอนนี้ก็ฝนตกยี่ๆอยู่นอนดำนาสูงนี่นะ ชาวบ้านแล้วก็ดำลายแถวนี้นะเดี๋ยวนี้ดำไห้ดำนาทุกคนเลย เฮาจะได้ไปหาลัดแรงก่อนพามาไปหาลัดแรงมือแล้วลักมือแล้วตัวนึงย่างทอตัวน้อยนี่ดำไห้ดำนากะเขิงแล้วแหละทุกคนเลยโอ้ หายบางใหญ่นี่จะใกล้สิแล้วแล้วได้ ตัวนี้กะ ยังหายนี่แน่กับตะกาตอนนี้กะ นอนพี่ ขี้งอจะเที่ยวไปเที่ยวมาทุกคนเลยเพราะว่าหน้าเฮาก็ไกลได้ ไปหาลัดแรงก่อนบางเธอพอนกกดนกอย่างนะนอน ได้มาตัวนึงไปนำ มาตัวนั้นลักมือเลย โอ้พอนกกดเลยทุกคนนะกินนี่ ที่ท่านยิงซ้ำกดโศกโต เขาก็ได้เลาะไปต่อพูดเลยปะนี่ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่เลยทุกคนเลยปอกแป๊กแปกอยู่แต่บ่แห้งปะใด โอ้ตอนนี้ขำเลยทุกคนเลย ไปหาอาหารแรง ยังบ่ได้อยู่ หายิงนกนี่แหละ เอาหายิงเลาะมือทุกคนเลย ขำเลย บ่พอเลย ผู้มืดผลป้าโต แรงไปน้ำโทมเลยนะ โอ้ไก่ป่าทุกคนเฮ้ยนี่ ไปเลย ไก่เมนูอ่อนลูกมันนี่ ยิบยิบอยู่ โอ้พอไก่มีได้โตทุกคนเลย ได้ล้อมือเทงทุกคนเลย พอทางน้ำมืดฝนนะ คือจะไปตกนี่แล้วแรงนี่ โอ้พอไก่ไม่ละอ่อนหลายโตเลยนะมีได้โตเลย โอ้บรรยากาศยามแรงทุกคนเลย คักขนาดเลย สงสัยคือระบบวิติกแตนทุกคนเลยแมลงหาการตึกแตน มากับต้นเก่งๆในผัดมือเลยอย่างเท่าต้นน้อยนี่มันก็มีมานเปลือ สงสัยวิวิตตึกแตนการตึกแตนกินแรงนะแมลงนี่ พอไก่อยู่ได้ยิงซ้ำ ตอนนี้ไก่จะขำแล้วเลย โอ้เทงหน้าครับเลย เทกหน้าเขาเจ้าทุกคนเลย อยู่ได้สองสามคน มุงพยางอีกลมมาจะปืดไปมืดไปจักใช่ไหม ตอนนี้ก็ค้ำเลยทุกคนเลยไปหาการก่อนหาการตึกเตนหาการมันแข่งนี่แหละ ไปลัดแรงก็ถือว่า บีได้ซ้ำ พอไก่แด่แล้วก็ พอนกกด กับบีได้จิโตไก่ป้าไก่เมลูอ่อนทุกคนเลยหลายอยู่โซนมันต้นก็เจ้าหัน เขาก็บีได้จิโตลูกมันก็บินได้แล้ว เขาก็ได้เลาะมาตอนนี้ก็ไปหาการมันแข่งก่อน แล้วก็แข่งนะทุกคนเลยคุณนะ กราบอยู่เลย อืมแข็งอ่อนนะนี่นะ แม่ลงก็ดูเลยนี่ แม่ลงเลย พวกกับกาบอยู่ลายเลยพวกอ๋อตัว แถวนั้นก็ได้ฮะ
เบิ่งเบิ่งหาแม่นเฮ้ย
แม่ลงด้วย
จะเล่าเอาบ่นี่
แม่ลงนะ
แดงแดง
มันมีโต๊ะเขามีแม่นนะ
แม่นเป็นงานี่นะ
อืมลาวลงโลด
มันเป็นแม่นมีงา
มีนะอ่ะปลายไปพูดนะ นี่ทุกคนเลยนี่ ปลาตัว
ที่ว่าคือว่าเย็นสุด เอากระทุกมันบ่
เชื่อหันบ่ใช่
เชื่อเชื่อทุกเชื่อ
อ้าวเชื่อหันเชื่อเลย มันไต่เอาอะไรได้ นี่ตัวนี้ แม่ลงมากราบอยู่ได้ ตัวอ่อนเนี่ยกับตัวแก่โอ้ยบินมาเลยนี่นะ นี่ นี่ เอ้าสิเลอะนั่นนะ นี่ตัวนี้ ว่าหลายเลยเอาเฮ้ย นี่นี่นี่ จักโตนี่ สี่ห้าโตพุทธป้าโต นี่เห็นบ่
เชื่อ
นี่
โคนึงบ่
อืม
นี่ตัว เหนียวเสมอนะ
ตัวหลายมันแข็งนะทุกคน
โอ้ยเนี่ยดิ
ปดโอโลดา
โยมันเหนียวเสมอแซ่บ
แม่นี่ก็ทุกคนเลยโอ้หนาโอ้ หลายอยู่เลย ป้าตัวนี่ทุกคนเลย จักโตนี่นะ เป็นสิบผู้โลดงานี่นะ ไปลงไปลง ไปลงไปแปลนผู้ไป เออ มันตกขี้ดินแล้วมันชนลูกนะนี่เอาทุกมา อืม
เอาแม่นเหมือนอ่ะปิดอ่ะ
โอ้หลายโตโลดทุกคนเลย นี่ ตัวน้อยๆจะมีพอดีแซ่บ
โอ้ยเสียบ เสียบตาดิ
มันนะ เผ็ดๆมันๆ
อืมสูงจี
เฮ้ยบงบ่
โอ้ย
บงกะลี
จับไหม โอ้ย
เมื่อบ่
ยังอยู่
เริ่มหมดแล้ว ตัวน้อยนะเด้ตัวนึงนี่
นั่นล่ะนะ
มีจับมันแข้งอยู่นี่ครับไปหาจับติ๊กแตนก็ทุกคนเลย ไม่แข้งก็เห็นลายอยู่ โพละโตโพละสอง โพสี่ห้าโต ก็มีเลย เอาไปจับติ๊กแตนก่อนบัดนี้ มาโคเฮาดีเลย หาจับติ๊กแตนก่อนทุกคนเลย โอ้ติ๊กแตนนี่ถือว่าลาย นี่ตัวนี้ติ๊กแตนเขียวเลย อืม ปอตัวใหญ่เลยเลยนี่ อืมติ๊กแตนเขียวละลายทุกคนเลยนี่ ตักแตนเขียวตักแตนทอง นี่ไปละ อืม โอ้มีกระปอบของไข่อีกนี่ โอ้ปอบไม่ไข่ โอ้กระปอมก็นอนตามผม มันยาคิวนี่ตามเบิ่ง ตึกเตนเราก็ได้ลายเติมทุกคนเลยนี่
อือหือ
ชิเลอร์เป็นแข้งพัด
ท่านได้แซ่น้ำเกลือน้ำเกลือสักมื้อได้
หนึ่งเขาอยู่
เป็ดในสเลนนึงค่ะ
กินข้าวแรง กินข้าวแรงดึกมันนี่กะหาการมายังใด หาการมาได้ยังกินทุกคนเลย
อ๋อ หน้าตำหลัง อืมไปได้
หลายโตเราเลย แต่แต่นี้เชื่อดำโคเชื่อดำ อ่าสุดยอดเลยมันนี่
โคเดียวว่ะ
อืมโคเรียวแล้วแหละ พอดีเป็นมันแข้งมืดหอมๆคือมันแข้งนี่ตะแตนกะ ถึงข้าวสุกจะโคทุกคนเลยไปหาเยื่องหนูก่อนมานี่ เนี่ยหนูตัวนึงทุกคนเลย นี่ หนูตัวขาวกินกาเอา ปลาตัว คือยังตัวนึง คือกงย่างนี่กี่ไหลคือกงย่างนี่ ไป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  ไปหาตัวใหม่มานี่ ไปไหม อ๋อมันกัดกานะทุกคนเลยดูนี่ กัดกานะ ปลูกเป็นทางไปเลยเอาโมงเชิญสามหลาง มือเช้ามายาม ยังยังอยู่หนูนี่ตามเบิ้ง ถือว่าได้สองเลยทุกคนเลยหนูนี่ โอ้กี่ก็เก่งเลย โอ้มานสองโตโลด ได้สองโตเลยหนูทองขาวทั้งหมดทุกคนเลย หนูนี่เลยกัดกาเขานะนี่ มันมาอยู่พี่ โอ้ถือว่ามันมัน เรามือเทียงทุกคนเลยไปนี่ โอ้ได้หนูสองโต ถือว่ามันแล้วมันนี่ เข้ากับสุกละ โค โคมันแข็งโคตึกแตนบาดนี้ หนูเขาก็ได้สองโต ปลาตัว ถือว่ามาน ไปกับเมื่อกี้ มันกัดกาเฮาหนูนี่นะ เอาไปเยิงเฉย ตัวนี้ กี่ไหลขึ้นกงย่างตัวนี้ ตัวนั้นมันมาไหลเอาอยู่พี่ข้างหน้าพี่ โอ้สองตัวจะน้อยยังไปอีกกี่เข้าก่อน ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้ว ตอนนี้เรามาโคเป็นแข้ง โคตะแตนนำ
ชื่ออึ้งหอ
ปอตะแตนมันแข้งโคเฮาเดียวเลยทุกคนเลยนี่ ปอถือว่าได้หลายเติบ เกือบจะเต็มถ้วยพุ่นเลยนี่เชอะ โคก่อนมานี่โคหากินข้าวแรงทุกคนเลยถ้ากินข้าวแรงอยู่ หนูเฮามื้ออื่นเช้าพุ่นแหละเฮายังโคกิน กินข้าวยาเฮาสิไปการใหม่ เสือเกลือเสือเป็นโน่ทุกคนเลย โอ้เค็มมาลอยๆ
นี่แล้วก็กินด้วย
นอนพี่หาอยู่หากินพอได้กินทุกคนเลยการตึกแตนมันแข้งหาการหนู หมาพึกจะได้มีมือเชียวโอ้หนูพุก เก่งหมาตัวนะ เสือเกลือเสือเพิ่งโน่แล้วล่ะมาโคบาดนี้ โอ้ไม่แข้งนี่ผู้มักนี่กินคักเลยทุกคนเลย บางคนก็ว่าคิวบางคนก็ว่าหอม ป่นโอ้ยสุดยอดเลย กินก็มาแตงน้อยยามนี่มาแตงน้อยก็กำลังสิเป็น ตำแจ่ว กินกับ แมงแคงโคตะแตนแมงแคงทุกคนเลย ส่วนหนูจะไปเสาไปเลยเฮาจีนะ
ที่ไว้แล้วมันหนัง
จีไว้บ่
ที่ไว้แล้วมันหนังมันไม่ใช่
จีไว้ก็จีขี้ขาวยาเมจีไว้เฮาสิไปการต่อย ตอนดึกหนูทุกคนเลยมันหากัดกาช่วงนี้นะ โคไม่แข็งขึ้นหรือชุกแหละ โอ้ไหม นี่ผมกินข้าวก่อนทุกคนเลย หิวข้าวแล้ว
แบบนี้ มันโมโห
โอ้ตอนนี้ก็เก้าโมงกลางคืนแหละ
ที่ว่าได้เก้าโมงแล้วสิ
นี่เรียบร้อยทุกคนเลยมามามา กินข้าวแรงคำเดียวมานี่ป้าตะ โคไม่แข็งโคตะแตน ถือว่าสุดยอดเลยนี่นะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆอืม หนึ่งแข็ง
มัน
กำลังแซ่บนะนี่
มันเนาะ
อืม ยังอ่อนๆอยู่ทุกคนเลย ตะแตนกะ ตะแตนก็มันทุกคนเลยอย่างนี้ อืม ข้าวยาเกือบกี้ทุกคนเลย แนว เอ๊ะ มีจานนะเพื่อบีเยอะทั้งหมดได้ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮาสิไปหา ไล่หนูอยู่ก่อนทุกคนเลยหาน้ำ น้ำแคมเดินหน้าเฮานี่แหละ น้ำตะกา ไปกินนี่ก็อยู่ตะกาได้สองโต ประกาศกาเฮาบักหลายๆหนึงเฮาสิได้ไปหาอีก ที่เขา อยากเกิดมาแล้ว ได้เลยทุกคนเลยหนูตัวนึงนี้แหละ โอ้อยู่คอไก่นี่รถ นะ กี่กาครบเลย มาเลาะเบิ่งตะกายก่อนทุกคนเลย สุขใจเฮาตะกายเล่นหนูกัน จุบไปไป ได้เลยทุกคนเลย นี่ เขาจบตะกานี่ได้อีเลย เออ หนูลายลีนี่ เขาหูบ่ ใช้หูและตัวนี้ อ๋อได้สี่ตกทุกคนเลยมันนี่ พอดีได้หนูห้าตัวทุกคนเลย เอาสิได้เลาะมือ ยิงอยู่ตะการตัวหนึ่งมาอยู่เอาอยู่เถงเขานี่กองเฟิง มันอยู่ในกองเฟิง ห้างเฟิงของเจ้านะ ได้อีกตัวหนึ่งเอาสิได้เลาะมือบัดนี้ หาอยู่หานอนก่อน หนูทุกคนจีแล้วละสาม เอามากินอีสองพอดีเป็นห้าตัว พอถือว่ามานทุกคนนะมันนี่ ขออยู่ขอนอนก่อนทุกคนเลย นะโอเคทุกคนเลยมื้อนี้ก็ นอนหน้าคือเก่าทุกคนเลย นอนหน้าก็ยังบ่มีหยังกินเฮาก็ไปหาอยู่หากินการตึกแตนแล้วก็การแมงแคงกินแรกมื้อนี้นะ ยาแล้วก็ไปหาไล่หนูทุกคนเลยได้หนูห้าโตมื้อนี้นะ ถือว่ามานอยู่ ตอนนี้ก็เฮาก็ได้มาแต่หาการแล้วเฮาก็ ขออยู่ขอนอนก็ทุกคนเลยพักผ่อน นะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอได้ไหมขอบใจที่ติดตามและรับชม